มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จัดสัมมนาผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อในคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบระดับจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือเพื่อลดละเลิกบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายที่ไม่ควรมองข้ามผู้สูบหน้าเก่าป้องกันผู้สูบหน้าใหม่เพิ่มรู้เท่าทันกลยุทธ์บริษัทบุหรี่ โดยจัดขึ้นณโรงแรมน่านตรึงใจจังหวัดน่าน โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาตีสาธกกิจเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์ในคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบแห่งชาติเป็นประธานโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อสารมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ คนซึ่งมีทีมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้ ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตกล่าวว่าทีมวิทยากรมูลนิธิร่วมกับกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้มาจัดสัมมนาสื่อสารมวลชนพื้นที่ภาคเหนือในการทำความเข้าใจคุ้นเคยกับงานยาสูบจังหวัดตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ประกอบไปด้วย สิบสาม หน่วยงานของจังหวัดทางด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วชิรไพบูลย์รองผอ.โรงพยาบาลน่านกล่าวว่า จังหวัดน่านมีผู้สูบบุหรี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงสิ่งที่จะทำต่อไปมีทีมออกไปเยี่ยมบ้านในพื้นที่ที่มีผู้ติดบุหรี่จะต้องให้ความสำคัญที่สุดคือกลุ่มเด็กเยาวชนต้องให้เรียนรู้พิษภัยบุหรี่ตั้งแต่ระดับปฐมวัยในศูนย์เด็กเล็กจากที่ผ่านมาประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งการดำเนินการของโรงพยาบาลน่านได้ดำเนินการสามารถช่วยให้ผู้ที่ติดบุหรี่เชิญชวนให้เขามาเลิกสูบบุหรี่ได้โดยบางส่วนมีการใช้ยาบางส่วนเพียงให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจก็สามารถเลิกบุหรี่ได้ โดยที่ทำสำเร็จในขณะนี้คือที่เรือนจำจังหวัดน่านเป็นเขตปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สันติชัยจารุพิพัฒน์บุตรรายงาน นายวิเชษฐ์เย็นฉ่ำผู้อำนวยการโรงเรียนพบพระวิทยาคมจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกสนรุ่น ยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการสำเร็จการศึกษาในระดับการศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐานอันเป็นหลักประกันถึงคุณภาพเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งประกาศนียบัตรที่ได้มอบให้กับผู้เรียน นอกจากนี้ได้มอบเกียรติบัตรแก่ครูผู้สอนดีเด่นและครูผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนพบพระวิทยาคมโดยจัดขึ้นที่อาคารหอประชุมโรงเรียนพบพระวิทยาคมอำเภอพบพระจังหวัดตากทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน คุณตาวัย แปดสิบห้า ปีชะตาขาดจะไปไดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาอาบคลายร้อนในช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวแต่มอเตอร์เครื่องปั่นน้ำกลับปั่นไม่ขึ้นจากบ่อน้ำไม่ไหลจึงเข้าไปทำการแก้ไขซ่อมแซมเบื้องต้นแต่สายไฟฟ้าเกิดรั่วทำให้ไฟฟ้าช็อตดับอนาถข้างปั๊มน้ำ โดยตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดได้เข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สองหกหก หมู่ที่หนึ่ง ชุมชนค้างบั้งไฟเก่าตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิ พบศพนายคูณสุวรรณพันธ์อายุ แปดสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ข้างปั๊มน้ำไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ปั่นน้ำขึ้นจากบ่อน้ำบาดาล โดยสภาพศพสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลไม่สวมใส่เสื้อนอนหงายทับสายไฟอยู่จากการตรวจสอบตามร่างกายพบว่ามีรอยไหม้ที่แผ่นหลังและแขนขวา โดยจากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายบ่นว่าร้อนและอยากอาบน้ำจึงลากสายยางเข้าห้องน้ำแต่พอไปกดสวิตช์ไฟฟ้าเพื่อปั๊มน้ำน้ำเกิดไม่ไหลจึงเดินไปที่ปั๊มน้ำและจับตัวปั๊มโยกไปมาประกอบกับขณะนั้นไม่สวมรองเท้าจึงเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วและช็อตกว่าญาติจะไปถอดปลั๊กไฟทำการช่วยเหลือก็พบว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว สุเทพลอยแก้วรายงาน ที่ห้องประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอุทุมพรวิทยาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยโดยมีนายบุญประสงค์นวลสายกรรมการสถานศึกษาพร้อมกับคณะอาจารย์นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความภาคภูมิใจในตนเองให้เกิดความรักในครูบาอาจารย์และสถานศึกษาเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่กำลังศึกษาเกิดความมานะพยายามตั้งใจศึกษาเล่าเรียนต่อไป โดยทางด้านนายบุญประสงค์นวลสายกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอุทุมพรวิทยาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยกล่าวว่าทางวิทยาลัยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยนายบุญมานวลสายและนางบุญทรงนวลสายโดยได้นำฉายาของพระครูพิพัฒนากรเจ้าวัดวัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นที่เคารพอย่างยิ่งมาเป็นชื่อของวิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยเปิดสอนสายอาชีพหลักสูตรปปชและปวสในแผนกอุตสาหกรรมวิชาช่างยนต์ช่างก่อสร้างช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แผนกพาณิชยกรรมในสาขาการบัญชีการตลาดสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาทั้งสิ้น สองพันสองร้อย คน โดยจัดการศึกษาสำหรับผู้ขาดโอกาสและด้อยโอกาสในท้องที่ชนบทห่างไกลโดยมีบริการรถรับส่งนักเรียนฟรีตลอดหลักสูตร ซึ่งในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า คนเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน เก้าสิบเจ็ด คนระดับปวช สี่ร้อยหก คนและระดับปวส สองร้อยสามสิบสอง คน บุญทันทุศรีวันรายงาน ที่ตลาดสดทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาเจษฎาธิราชเจ้ารัชกาลที่สามปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราโดยทางด้านนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่จิตอาสาพระราชทานเก้า ศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อความสมัครสมานสามัคคีของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาชุมชนพื้นที่ต่างๆทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดจันทบุรีจึงได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมนี้ขึ้น จรัญบรรยงเสนารายงาน กองสวัสดิการสังคมอบต.กำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลโดยนางสาววนันนภา ชนัยวงศ์ผอ.กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการทำส่งเสริมอาชีพหรือรายได้ขนมโคกะทิเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในพื้นที่ตำบลกำแพงเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำความรู้ไปเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักในครอบครัวโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ห้าสิบ คน ทางด้านนางสำลีลัคนาวงศ์นายกอบต.กำแพงกล่าวว่าทางอบต.มีนโยบายส่งเสริมการมีงานทำและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันในสังคมรวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีงานทำมีรายได้สร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพสามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างคุณค่ากับตัวผู้สูงอายุทางร่างกายและจิตใจให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำประโยชน์ให้กับครอบครัวสังคมและประเทศชาตินิตยาแสงมณีรายงาน